สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC นะคะ ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บ่ายนี้นะคะป้าอรก็จะมาช้อนปลานะคะ ช้อนปลา อยู่หนองนานะคะ หนองนาป้าอรนี่ค่ะ เดี๋ยวให้คุณ FC เห็นนะคะ หนองปลานี่ค่ะ หนองปลานะคะ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะคะ คุณ FC นั่นค่ะ วันก่อนป้าอรนะคะ มาแหย่ไข่มดแดง ก็รู้สึกว่าจะเห็นปลานะคะ เห็นปลามันบ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ป้าอรก็จะมาลงงมนะคะ เผื่อได้ปลาไปให้คุณย่าพาป่นแจ่วเนาะค่ะเนาะ สังเกตได้เลยค่ะทุกคน โน่นน้องหมาป้าอรนะคะ น้องหมาป้าอร ตอนนี้ก็บ่ายนะคะ บ่าย 3 โมงกว่าๆนะคะ คุณ FC น้องหมา น้องหมา แม่ขาวนวลนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นค่ะทุกคน ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาช่วยป้าอรช้อนนะคะ เนี่ย หนองปลา หนองปลา มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ จะได้ปลาสักกี่ตัวเนาะ วันก่อนมาแหย่ไข่มดแดงก็เห็นนะคะ เห็นปลามันบ้อนพ่อแม่พี่น้อง เผื่อได้ไปป่นไปแจ่วเนาะ โอ้ หญ้าก็ขึ้นเต็มอาญะเลยบาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวดูก่อน สัมผัสดูก่อน ว้าว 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 โอ้โห เห็นหลังปลาแล้ว คุณ FC นั่น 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 มีลุ้น มีลุ้น สงสัยจะได้ปลาไปให้ย่าพาป่นแล้วทีเนี้ย เห็นหลังปลาแล้วนะคะ คุณ FC เดี๋ยวไปเอาสวิงก่อนนะคะ สวิงก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน ดูป้าอรเอาปลาก่อนเด้อ นี่มันเป็นหนองปลาป้าอรเนี่ย เตรียมผ้าแยงมาใส่นะคะ ผ้าแยง ว้าว มีหรือเปล่าเอ่ย เห็นหลังปลาแล้วนะคะ เห็นหลังปลาแล้ว ชึบ นี่แน่ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่นะคะ ปลาช่อ ปลาข่อนะคะ ปลาข่อ เขาเรียกปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนเนาะ เดี๋ยวนะคะคุณ FC เดี๋ยวป้าอรให้คุณ FC เห็นใกล้ๆนะคะ โอ้ ที่ต้องตั้งขากล้องป้าอรก็ไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวป้าอรให้เห็นใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ คุณ FC เป็นปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน บ้านเราก็จะเรียกปลาข่อ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่ามีปลาอะไรอีกไหม ป้าอรเชื่อค่ะว่าต้องมีแน่ๆเลยปลา วันก่อนเห็นนะคะ เห็นมันบ้อนอยู่ เดี๋ยวเอาขอนนี่ขึ้นก่อนนะคะ คุณ FC ว้าว นี่นะคะ ขอนไม้ ปลามันชอบอยู่ในขอนไม้นี่แหละ นี่นะคะ ชึบ ว้าย ตกเลย เกือบล้มนะคะ คุณ FC เกือบไม่ได้กินปลา มีแล้วนะคะ มีแล้ว มีลุ้นนะคะ มีลุ้น โอ้โห มันจะไปไหนเสียปลานะคะ ปลา อย่างเก่งมันก็อยู่ในขี้โคลนนี่เนาะ ช้อนดูก่อน โอ้โห เต็มเลย มาลุ้นค่ะ คุณ FC ได้ปลาแล้ววันนี้ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ได้ปลาให้ย่าแล้วนะคะ วันเนี้ย โอ้โห ปลาตัวใหญ่นะคุณ FC โอ้โอ้โอ้ ปลาตัวใหญ่ โอ้ เนี่ยค่ะ เต็มหน้าเลย นี่ค่ะคุณ FC ปลานะคะ ปลา เนี่ย ปลา เดี๋ยวรอดูนะคะ รอลุ้นด้วยนะคะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ คุณ FC อันนี้ของจริงนะคะ ของจริง อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ ต้องรอลุ้น ที่แน่ๆนะคะ ได้แล้วนะคะ ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ เนี่ย ปลาข่อนะคะ ปลาข่อ ปลาข่อน้อยนะคะ เนี่ย ป่นแล้วแรงแล้วนะคะ ป่นแล้วแรงแล้ว เดี๋ยวป้าอรจะถ่ายคุณ FC เห็นนะคะ ว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ ทุกท่าน ก็โอเคนะคะ กว่าจะได้นะคะ ก็ เกือบล้มนะคะ เกือบล้มในโคลน ในหนองปลาเนาะค่ะเนาะก็ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วนี่ค่ะปลา ก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ คุณ FC ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงนะคะ ไปล้างก่อนเนาะ โน่นค่ะหนองน้ำโน่นค่ะ มาค่ะ ตามป้าอรมาเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่ปลาหมอนะคะปลาหมอแล้วก็ปลาช่อนนะคะ วันนี้ได้แล้วแรงแล้ววันเนี้ย กับข้าวแรงนะคะ กับข้าวแรงมาค่ะทุกคนมาดูนะคะ ว่าจะได้เยอะไหมนะคะ หนองปลานะคะหนองปลา นี่นะคะ ที่ป้าอรลงงมนะคะ เกือบล้มในหนองปลานะคะ วันนี้คุณย่าพาคงจะดีใจที่ป้าอรมาหาปลานะคะน้องค่ะ นี่ค่ะ ปลาเข็ง แล้วก็ปลาช่อนนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกรอบนึงนะคะ ว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหน เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน แล้วป้าอรก็จะไปช้อนกุ้งอยู่ตรงหนองน้ำโน่นนะคะ คุณ FC มาค่ะ ตามป้าอรมาเลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะ น้ำนะคะ อันนี้คืออยู่ใต้นาป้าอรนะคะ เป็นที่ช้อนกุ้งเนาะค่ะเนาะเนี่ยย่าพา ชอบมาช้อนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวป้าอรจะล้างปลานะคะ แล้วจะให้คุณ FC เห็นนะคะ ว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ ที่ป้าอรงมอยู่ในหนองปลานั่นนะคะ คุณ FC หนองนาป้าอรนะคะ นี่นะคะ คุณ FC เห็นนะคะ ปลา ที่ป้าอรงมอยู่หนองปลา ที่นาป้าอรนะคะ นี่ค่ะ ก็แล้วแรงแล้วนะคะ เนี่ย ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนล้างขี้โคลนออกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะ มาช้อนกุ้งนะคะ อยู่ในหนองนี่นะคะ คุณ FC จะมาช้อนกุ้งนะคะ ความรู้สึกป้าอรนะคะ วันนี้จะมาช้อนกุ้งฝอยไปให้คุณย่าพานะคะ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ กุ้งฝอยนะคะ วันนี้ป้าอรจะช้อนนะคะ จะช้อน ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ